Alldocube iPlay 50 Mini Pro ส่งมาแล้วนะ ผมสั่งเมื่อวันที่ 25 เดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเดือนสิงหานะวันนี้ก็วันที่ 5 เดือนกันยานะครับ เราก็ได้มาแล้ว มาแกะดูกันนะ ปึ๊บ อันนี้ส่งมาจากต่างประเทศนะ รุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้เลย ว่ามันเป็นยังไงนะ อุ้ยทำไมมีเสียงลมฟี่เลย ตกใจหมด นึกว่าเสียงอะไร นี่โหกันกระแทกอย่างดีนะ ของผมนี่รอของประมาณ 10 วันนะ 10 วัน 9 วันนี่แหละ นี่ราคาที่ผมได้มานะ เป็นราคานี้เลย 3,546 บาทจุด30 ราคาเต็มจะอยู่ที่ 4,999 นะครับ ใครอยากซื้อก็ลองไปดูในวันที่ 9 เดือน 9 ได้นะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แพ็คมาอย่างนี้เลยนะ ดูดิ อันนี้คือเป็นถุงลมเลยนะ เมื่อกี้จิ้มไปโดนนะ มีลมฟี่ออกมา เดี๋ยวรุ่นนี้ลองใช้งานสักประมาณ 1 อาทิตย์แล้วก็อาจจะปล่อยต่อนะ ติดตามได้ที่เพจเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเคสนะครับ made in China แล้วก็ มีแค่เคสเนี่ยนะ เซตที่ผมสั่งมาก็คือมีแค่เคสอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สั่งปากกา ไม่ได้สั่งคีย์บอร์ดมา กล่องก็จะเป็นขาวๆเรียบๆอย่างนี้นะครับ Alldocube ตรงนี้ก็เป็นเว็บไซต์นะครับ อะไรก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นช่องทางการติดตามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวก ความจุนะครับ ตัวนี้เป็น 256 จิกนะครับ สีเทานะ แล้วก็ เป็นพวก serial number นะครับ วิธีการแกะก็ดันออกมาเลยปึ๊บ เราก็จะเจอกับกล่องขาวๆอีกแล้ว เปิดขึ้นมาได้เลยนะ นี่อึ๊บอึ๊บ เราก็จะเจอกับฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มธรรมดานะ นี่เป็นฟิล์มธรรมดานะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ผมก็คว่ำลงมาเลย ตัวเครื่องก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ กันกระแทกให้ด้วยนะเนี่ย กันกระแทกภายในกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น คู่มือนะ ต่อมานะครับ ภายในกล่องก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน ในกล่องนะครับก็จะมี หูฟังนะ เป็นหูฟัง 3.5 ธรรมดาทั่วไปนะครับ แถมมาให้ แล้วก็มีตัวนี้เป็น OTG นะ Type A to Type C นะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับ แกะดูกันว่าเป็นยังไง เป็นตัวเล็กนะครับเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ Type A นะครับ แล้วก็เป็นขาแบนด้วยนะ ทำให้เสียบกับปลั๊กบ้านเราได้ง่ายนะครับ ไม่หลุด อันนี้เป็นอะไร อันนี้กล่องหนึ่งน่าจะเป็น นี่ครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ เปิดออกมา ก็จะเป็นสายชาร์จ Type A to Type C นะ นี่สีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมได้นะ เข็มจิ้มซิมก็จะยาวๆแบบนี้นะครับ โอเค เราเก็บของก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วมาดูตัวเครื่องกัน นี่ครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่ในซองแบบนี้นะครับ เปิดออกมา นี่ ตัวเล็กมาก ก็จะมีพลาสติกติดมาให้ก่อนนะครับเนี่ย เอาไว้ให้เราลอกนะ อันนี้เปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องแล้วนะครับ ลอกเลย จับถนัดมือดีนะ หน้าจอ 8 นิ้วนะครับ มาเลือกกันก่อนนะครับ ว่าจะเอาภาษาอะไรนะ นี่ภาษาไทยนะครับ กดเริ่ม นี่คือให้ใส่ซิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะ ข้ามไปก่อน Wi-Fi ก็เชื่อม 5G ได้ด้วยนะ นี่ โคตรเจ๋ง เรียบร้อย เชื่อมต่ออย่างรวดเร็ว นี่ก็รอมันตั้งค่าสักครู่นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องก็เป็นประมาณนี้เลยนะ นี่เพิ่งสังเกตนะว่าช่องชาร์จมันอยู่ด้านบนนะครับ แปลกดีนะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวมาใส่ซิมกันก่อนนะ ปึ๊บ นี่เอ้ยจิ้มออกง่ายดีนะเนี่ย นี่ครับ ถาดซิมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มาเดี๋ยวผมแกะซิมจากนูเบียออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังขายไม่ออกนะเนี่ย ใครอยากมาซื้อก็ทักมาได้นะครับ เป็นเครื่องรีวิวนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นี่ใส่อย่างนี้ครับ ปึ๊บ คว่ำมันลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนี้ครับ ขึ้นเป็น 4G เรียบร้อยแล้ว เราก็กดตั้งค่าต่อนะครับ อันนี้เหมือนจะมีติดฟิล์มมาให้แล้วนะ อันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ อันนี้น่าจะแถมมาให้เพิ่มเติมนะ มาแล้วครับ นี่ เดี๋ยวมาดูเคสตัวนี้นะครับ มาเป็นยังไง แกะก่อน นี่ครับ เป็นเคส ใสขุ่นๆนะ ใส่เคสแล้วก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ปิดได้ ปิดแล้วหน้าจอดับไหมเนี่ย ไม่ดับ ฟิล์มที่เขาติดมานี่ผมว่ายัง ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ มันจะฝืดๆหน่อย หมุนหน้าจออัตโนมัตินะ ต้องมาเปิดด้วย นี่ ได้ใช้แบบนี้ได้นะครับ มาดูสเปคของเครื่องนี้กันนะครับ Alldocube iPlay 50 Mini Pro นะ สเปคของเครื่องนี้นะครับ หน้าจออยู่ที่ 8.4 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD นะครับ ความจุอยู่ที่ RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับ CPU เป็น MediaTek Helio G99 นะ เป็นชิปสาย gaming ในราคา 3-4 พันกลางๆนะครับ มีแบตอยู่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi 5 นะครับ แล้วก็เครื่องนี้ครับสามารถใช้ 4G ได้นะ ก็คือใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ เทคโนโลยี Wi-Fi เป็น Wi-Fi 5 นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสเปคนะครับ ก็เป็นสเปคที่บอกไว้ใน Lazada นะครับ ที่ผมได้ซื้อมานะเนี่ยถ้าใครจะซื้อก็แนะนำซื้อในวันที่ 9 เดือน 9 นี้นะครับ อาจจะลดเหลืออยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆ 3,000 ปลายๆ ก็ซื้อได้นะครับ ก็คุ้มค่าอ่ะส่วนผมไม่ได้สั่งปากกามานะ อันนี้ผมมีปากกาพวก Android อยู่แล้วนะครับ ลองมาเขียนดูว่าเขียนได้ไหมนะ นี่อ่ะได้นะครับนี่ เป็นไง อันนี้เป็นปากกาของ Gojodot นะครับ ใช้งานได้นะ รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ เพราะว่าสเปคเขาไม่มีบอกมาเลยนะ เกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ ตัวนี้เป็นใส่ได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ Android 13 ด้วยนะครับ ราคาประมาณนี้ได้ชิป Helio G99 ก็คือคุ้มแล้วนะครับ 3,500 เนี่ย เพราะว่ามันเป็นแท็บเล็ตด้วยนะ ถ้าใครเอาไปเล่นเกมมันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่ามือถืออีกนะครับ ตรงนี้ครับเป็น Memory Extension นะครับ ก็คือการเปิดแรมเสริมนะครับ ก็คือการแชร์แรมมาจาก ROM นั่นเอง สามารถเปิดได้กี่จิกลองลากดูซิเดี๋ยวผมลองลากให้สุด ลอง restart ดูนะครับ เคสอันนี้ก็เป็นเคสแบบทั่วๆไปนะครับ พอใช้งานได้นะ แต่ไม่มีแม่เหล็กนะครับเนี่ย ไม่ได้เป็นแม่เหล็กดูดปึ๊บเนี่ยไม่ได้ดูดนะ นี่ครับ Memory Extension นะครับ เปิดแรมเสริมได้สูงสุด8จิกเลยนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 84% สามารถเปิดแสดงเปอร์เซ็นต์ได้นะนี่ครับ เหมาะกับการเล่นเกมนะ ราคาประหยัดมากๆนะครับ เดี๋ยวส่วนคลิปทดสอบเกมเนี่ย เดี๋ยวทยอยทำออกมาให้นะครับ ก็โอเคเลยนะ คุ้มค่ากับราคา 3,000 นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับ ดูได้สูงสุดอยู่ที่ 1440 นะครับ เป็นไงก็โอเคนะผมลองเสียงบ้างดีกว่านะครับ ลองลำโพงบ้างว่าเป็นยังไง
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
เสียงก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่าเป็นลำโพงเดี่ยวนะ เนี่ย มีลำโพงอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นช่องชาร์จนะ เนี่ย แปลกมาก มีช่องชาร์จอยู่ข้างบนนะครับ กล้องหลังนะครับ จะถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ Full HD นะครับ แต่ว่า frame rate ไม่มีบอกนะ อะไรไม่มีบอกนะครับ แต่ว่ามีโหมดอะไรให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย มีให้เปิดปิดไมโครโฟนนะครับ มีกันสั่น EIS ด้วย กล้องถ่ายรูป ลองถ่ายไอ้ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ รูปที่ได้ เป็นไง ก็พอใช้อยู่นะ ตรงนี้ก็ถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วยนะเนี่ย ขนาดภาพจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ ก็มาเลือกเป็นพวกไฟล์ JPEG อะไรได้นะครับ ปิดเสียงตอนถ่ายเนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้นะ โหมดถ่ายรูปก็มีไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ถ่ายรูปกันอยู่แล้ว นี่ครับ ตรงนี้ครับเป็นที่เก็บข้อมูล ดู 256 จิกกับราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ โคตรเยอะ ดูดิ โหลดเกมได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็น wallpaper ที่เขาให้มานะ ก็จะมีพวกนี้นะครับ เข้า Google Chrome มาเป็นเว็บไซต์ Alldocube เลยนะ ดู 2 หน้าจอได้นะ นี่ แบ่งได้กี่ระดับเนี่ย อ๋อ แบ่งได้แค่นี้นะครับ แบ่งแค่ครึ่งเดียว ต้องกดตรงนี้นะ ตรงไอคอนมัน ก็แยกซ้ายขวา แนวตั้งได้ไหม ได้ นี่ แนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ แบ่งหน้าจอ ซ้ายขวา กลับด้านมา นี่เป็นบนล่างอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่อง Alldocube iPlay 50 Mini Pro นะครับ ที่ได้มาในราคา 3,500 กว่าบาท ถ้าใครอยากซื้อก็รอวันที่ 9 เดือน 9 ก็ได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะลงทันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามเพิ่มเติมนะว่ามันจะราคาเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงก็มาติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรกับเครื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ ขอเป็นเกมเบาๆแล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครอยากซื้อเครื่องนี้นะครับ ผมก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ลองไปกดดูกันได้นะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อน นี่ อันนี้คือเป็นวันธรรมดาเลยนะ ราคา 4,999 นะครับ เนี่ยเราก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาอะไรยังไงนะเนี่ย มีสายชาร์จ เคสนะครับ แล้วก็มีพวกคีย์บอร์ดอะไรด้วยเนี่ย เป็นเซตๆไปนะ แต่ผมเลือกเซตที่เป็นมีเคสอย่างเดียวนะครับ กดแล้วก็ราคาเหลืออยู่ 4,999 นะครับ แต่ช่วงนี้มันยังไม่มีโค้ด แต่ว่าเนี่ยมีเงินคืน 200 นะครับ ก็ลองไปกดกันดูได้นะ โอเค ไปแล้วครับ